จิตสำนึก ที่เราต้องมีเพื่อจะเป็นคนดีเมื่อเป็นผู้ใหญ่
นักเรียนทำความเคารพ
ครับสวัสดีครับนักเรียนนั่งลงครับ นักเรียน สำหรับวิชานี้ก็วิชาคณิตศาสตร์เหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมภายในของสามเหลี่ยมบวกกันได้กี่องศา ร้อย หรือเท่าไหร่นะ180 องศา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาให้มุมเรามาสองมุมนะครับให้มุมที่เหลือนักเรียนสามารถอ่านได้ไหม ได้นะครับอ่านได้ไหม อ่านได้เดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะครับ รูปสามเหลี่ยมถ้าเห็นอย่างนี้นักเรียนว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ สามเหลี่ยม ถือดูแบบงาน บทที่หน้าที่6นะครับการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมด5ข้อนะครับเป็นการบ้านห้าม ลอกจากคีย์ห้ามลอกจากเลยห้ามดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับทำด้วยตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับถ้าไม่จะเข้าใจตรงไหนก็ให้ถามคุณครูหรือถามเพื่อนที่เขาเก่งนะครับสัญญานะห้ามไปลอกมานะ ได้ไหมหลวงพี่ สำหรับวันนี้คาบนี้ก็คงจะไว้แค่นี้
นักเรียนทำความเคารพ นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะวันนี้วิชากล้ามนี้ก็วิชาสังคมเดี๋ยวมาดูว่าครูจะสอนเรื่องอะไรวันนี้คือเรื่องใกล้ตัวเราเลยนะคะ อ้าว อ่านว่าไง คำว่าคอร์รัปชันนะคะคอร์รัปชันเนี่ยนักเรียนคิดว่าหมายถึงอะไร
การคดโกงครับ
การคดโกงแซม อะไร
การทุจริต
การทุจริตค่ะ
การไม่ซื่อสัตย์
ไม่ซื่อสัตย์อันนี้เรารวมก็คือการคอร์รัปชันนั่นเองนักเรียนเราทุกคนต้องรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็ให้สำนึกบุญคุณที่ท่านต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะสละเลือดสละเนื้อนะเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเราวันนี้นักเรียนก็เข้าใจเกี่ยวกับการคอร์รัปชันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูให้การบ้านให้นักเรียนกลับไปหากันว่าคอร์รัปชันนอกจากที่ โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาส่งครูว่าคอร์รัปชันมีอะไรบ้าง
เรียนทำความเคารพ
ตาเบตาไปยองความว่าไป
ไปใจอ่ะ
ไปไอ้ใจเลยกันเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวกูด่า
ไปถ้ากูไม่ด่าคำเสียเราตา
กันตะพัฒน์อ๋อของเธอนี่เยี่ยมเลยนะทำถูกหมดทุกข้อเลยเนี่ย เห็นไหมครับไปทำให้ตัวเองว่าลงมาไหม
ต้องเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะโอเค
ครับ
อ๋อของอนันต์ ของอนันต์ข้อนี้ผิดอยู่นะลูกนะเอามุมไปในของสามเหลี่ยมบวกกันได้กี่องศา
180
180 องศาแล้วนี่ของเรามันบวกแล้วนั่นคือ180นะอันนี้ไปแก้มานะโอเคนะข้ออื่นส่วนข้ออื่นถูกต้องดีมากครับ พร้อมยัง อ่ะพิมพ์ของเธอวันนี้ทำไมทำถูกหมดทุกข้อเลยอ่ะข้อ เก่งนี่ทำได้ตัวเองไหมครับ ทำได้ตัวเองนะครับ ข้อถูกหมดเลยนะครับดีเยี่ยมเยี่ยมมากครับครับ10 ข้อนะครับ10 คะแนนนะครับห้ามลอกของเพื่อนนะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับถ้าผิดก็คือผิดถ้าถูกก็คือถูกเพราะว่าถ้าเราลอกของคนอื่นนะครับ เราก็ไม่มีความรู้เราเท่ากับเราเป็นคนที่โกงนะครับเมื่อเราโกงข้อสอบต่อไปอนาคตนะครับเราก็เป็นไงครับถ้ามีโอกาส เราก็มีโอกาสทำอะไรเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปโกงได้ขณะข้อสอบเรายังโกงเพราะทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเองนะครับ
Where did it learn?
วัน10 เต็ม สมมติจะประมาณอะไร สมควร ได้5ได้ครึ่งหนึ่งทำข้อสอบไม่ได้เลยทำไม ตื่นเต้น ต่อไปครับพิมพ์ ได้0ทำไมอ่ะลูก ทำไมทำข้อสอบของครูไม่ได้เลยทำไมข้อสอบยากไปเหรอ หรือว่ายังไง
ครูครับก็จะสอบผ่านได้ไงการบ้านที่ครูให้อันโต๊ะไปลอกจากอินเทอร์เน็ตมา
แสดงว่าเวลาการบ้านที่หนูพิมพ์ทำถูกกันตลอด ไปเอาลอกจากเฉลยจากอินเทอร์เน็ตมาอย่างนั้นเหรอลูก แล้วคุณครูสั่งแล้วว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ตัวเอง คุณครูให้แบบฝึกหัดไปนักเรียนต้องไม่ไปลอกจากเฉลยไม่ลอกจากอินเทอร์เน็ตมาเพราะนักเรียนจะไม่มีความรู้นะฝากทุกคนนะครับต่อไปลูกๆเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับความซื่อสัตย์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของคน ดีจำไว้เลย ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เราก็ไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่นแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณครูฝากไว้นะครับโตขึ้นนักเรียนต้องมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ต้องมีจิตอาสาช่วยเหลือเพื่อนที่อยู่ร่วมสังคมเดียวกันครับ
การโรงเรียนสุจริตดังนี้ขอให้ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า
ข้อ 1 ซื่อสัตย์ข้อ 2รักชาติข้อ3รักในความเป็นธรรม
1
ข้อ4พอเพียง ข้อ5ทำเพื่อส่วนรวมนี้ทำง่ายไม่ยากเลย เป็นคนดีเราจะไม่คดโกง คนคดโกง